สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารจำนวนเต็มนะคะ ก่อนจะไปเรียนรู้กันเรามารู้หลักการของการหารจำนวนเต็มก่อน หลักการมีอยู่ 3 ข้อนะจ๊ะเด็กๆ เขาบอกว่าข้อ 1 ถ้าตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก เช่น ตัวอย่างนะ สมมุติ 10 ตัวตั้งเป็น 10 เนาะ หารด้วย 2 เห็นไหม จะสังเกตได้ว่า 10 เป็นจำนวนเต็มบวก 2 ก็เป็นจำนวนเต็มบวก หารกันออกมาก็จะได้ 5 หรือ 35 หารด้วย 5 ก็จะได้เท่าไหร่เหมือนกัน ได้ 7 คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะว่าอะไร 35 เป็นจำนวนเต็มบวก 5 ก็เป็นจำนวนเต็มบวก ผลลัพธ์ก็เลยเป็นจำนวนเต็มบวก เนาะ ต่อไปค่ะ หลักการที่ 2 หลักการที่ 2 บอกว่า ตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบทั้งคู่ คำตอบก็เป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกัน มาดูตัวอย่าง เช่น ลบ8หารด้วยลบ2เห็นไหม ตัวตั้งก็เป็นจำนวนเต็มลบ ตัวหารก็เป็นจำนวนเต็มลบ ผลลัพธ์ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก 2 คูณอะไรได้ 8 ก็ 2 4 8 ก็ตอบ 4 เลย อีกอันนึงนะคะ สมมุติ ลบ 33 หารด้วยลบ3สังเกตว่าลบ33 ก็เป็นจำนวนเต็มลบ ลบ3 ก็เป็นจำนวนเต็มลบ ผลลัพธ์จะเป็นจำนวนบวก 3 คูณอะไรได้ 33 ก็ 11 เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 11 โอเคนะลูก หลักการที่ 3 ค่ะ หลักการที่ 3 ตัวตั้งและตัวหารตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบ แต่อีกตัวหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวก คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบ เช่น ลบ 10 หารด้วย 5 เห็นไหม ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวก ผลลัพธ์ที่เราได้ต้องติดลบ 5 คูณอะไรได้ 10 ก็ 5 2 10 แล้วก็ตอบลบ 2 ลองอีกตัวหนึ่งเนาะ เอา 9 หารด้วยลบ 3 มา 9 เป็นจำนวนเต็มบวก ลบ 3 เป็นจำนวนเต็มลบ เห็นไหม ต่างกันใช่ไหมคะ ตัวหนึ่งเป็นบวก ตัวหนึ่งเป็นลบ ผลลัพธ์ต้องติดลบ มา 3 คูณอะไรได้ 9 ก็ 3 3 9 หนูก็ตอบติดลบ 3 โอเคนะคะ ยังไงก็ลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะจ๊ะ